สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์แคป นะคะ รถปี 2539 หรือปี 1996 ค่ะ คันนี้รุ่น GL พวงมาลัย Power นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีสันรอบคันกันก่อน คันนี้เป็นสีบรอนเทานะคะ สีสันสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ สีมีทำมาแล้วนะคะทำมาบางๆค่ะ มีความฉ่ำวาวนะคะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ สีหลังคาสวยๆนะคะ สีไม่มีด้านค่ะ คันนี้ได้กระบะแม็กไลเนอร์มาพร้อมแล้วนะคะ ร่อนกระบะสวยงามค่ะ ร่อนกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุเช่นกัน ช่วงล่างแห้งๆกันเลยนะคะ พร้อมยางอะไหล่ค่ะ คัสซีสวยงามนะคะ ยางสวยค่ะ ดอกยางยังเหลือลึกนะคะ ได้เป็นล้อแม็กของโตโยต้าไปด้วยนะคะ เราไปดูภาพภายในกันต่อ แผงประตูสวยงามทั้งสองด้านเลยนะคะ ประตูไม่บุบนะคะ ประตูปิดแน่นปิดสนิท ประตูไม่ตกนะคะ กระจกด้านข้างติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กันแดดได้แน่นอนนะคะ เบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีขาดกันเลยค่ะ คอนโซลสวยงาม คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ มีเครื่องเสียงด้วยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power ค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงค่ะ ภาพหลังเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีขาดเช่นกัน มีลำโพงทางด้านหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย เครื่องยนต์คันนี้ 2.5 ดีเซลนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ มุมแก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนักค่ะ ตะเข็บต่างๆเดิมๆนะคะ มุมซอกเดิมๆ เครื่องดีนะคะ เครื่องเดินนิ่งๆค่ะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ใช้เดินทางไกลได้สบายแน่นอนนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ เข้าไร่เข้าสวนเอาไว้ไปขายของไปตลาดนัดนะคะ คันนี้คุ้มมากๆแน่นอนค่ะ ภาษีพรบคันนี้ปี 2569 นะคะ เอกสารรถพร้อมโอนเป็นชุดโอนลอยค่ะ ลูกค้าสามารถนำไปโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 73,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคายังสามารถต่อรองได้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเจ้าของรถโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0805009870 ค่ะ รถอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงเลย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ